สวัสดีค่ะ อืม เรามาหานิทาน อ่านก่อนนอนกันดีกว่านะ เรายังอยู่ที่นิทานสตอรี่นะคะ เป็นศูนย์รวมนิทานเรื่องสั้น พร้อมภาพประกอบนะคะ อืม พี่นกอยู่ในหมวดของนิทานอีสปนะคะ เขามีมากมายหลายเรื่องจริงๆ เดี๋ยวเราจะดูสักเรื่องหนึ่งนะคะ เรา อยากจะสนุกกับเรื่องอะไรดี เรื่องสุนัขจิ้งจอกกับเงา อืม สุนัขจิ้งจอกกับเงาน่าสนใจ นี่นะคะ เรากดเข้าไปดูเลยว่าเป็นยังไง นิทานอีสปเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับเงา โอ้โห ดูภาพก่อนนะคะ โอ้ เป็นสุนัขจิ้งจอกแล้วก็มีเงาใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มสีดำเลย อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองอ่านดูนะคะ ว่าจะเป็นนิทานเกี่ยวกับอะไรยังไง แล้วก็ให้ข้อคิดยังไง มาเลยเริ่มกันเลย นิทานอีสปเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับเงา เย็นวันหนึ่ง เวลาใกล้พลบค่ำ ดวงอาทิตย์เป็นสีแดงเลือดหมู กำลังจะลับขอบฟ้า ได้มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง เดินมาตามถนน ซึ่งมันเดินหันหลังให้กับดวงตะวันที่กำลังจะตกดิน ทันใดนั้น เมื่อมันรู้สึกประหลาดใจมาก เมื่อเห็นเงาของตัวเองบนพื้น เงาดำทึบ ยาวและใหญ่ อันเนื่องจากแสงอาทิตย์ปรากฏบนถนน และเคลื่อนที่ไปพร้อมกับตัวของสุนัขจิ้งจอก มันแปลกใจกับเงาของตัวมันเองเป็นอย่างมาก และเงานั้นก็ดูเหมือนกับว่าได้เดินนำหน้ามันไปตลอดเสียด้วยสิ ว้าว มันช่างเป็นเงาที่ใหญ่โตมากเลยนะเนี่ย หากเงาของข้าใหญ่ขนาดนี้ ก็หมายความว่าตัวของข้าเองนั้นก็จะต้องใหญ่เหมือนกันด้วยนะสิ มันเกิดความคิดที่หยิ่งผยองขึ้นมา และเริ่มออกเดินต่อไปเรื่อยๆ ต่อมามีเสือตัวใหญ่มากตัวหนึ่ง ออกมาปรากฏตัวขึ้นที่ตรงหน้าของสุนัขจิ้งจอก และได้หยุดยืนนิ่งอยู่ที่ตรงเงาของมันพอดี เจ้าสุนัขจิ้งจอกเมื่อเห็นเช่นนั้น จึงเปรียบเทียบขนาดของเงาตัวเองกับเสือตัวนั้น พร้อมเอ่ยขึ้นว่า จากที่ข้าดูแล้วนะ เจ้าตัวเล็กกว่าข้ามาก ฉะนั้นข้าจึงไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น สุนัขจิ้งจอกยังพูดแบบหยิ่งยโสต่ออีกด้วยว่า เฮ้ย เจ้าเสือน้อย คุกเข่าลงต้อนรับข้าเดี๋ยวนี้นะ จนกว่าข้าจะเดินผ่านไป ก้าว ไอ้สุนัขจิ้งจอกผอมแห้ง ถึงแม้ว่าเมื่อก่อนนี้ ข้าจะเคยคิดว่าหากกินเอ็งเข้าไปคงจะไม่อร่อยแต่ตอนเนี้ย ข้าไม่อาจที่จะยกโทษให้เอ็งได้เสียแล้วสิก้าว สุนัขจิ้งจอกจึงต้องพบกับจุดจบคือถูกเสือกินเป็นอาหารที่เกิดจากมันสำคัญผิดคิดหลงไปกับเงาของตัวมันเอง <laughs> เด็กๆดูสิคะนิทานเรื่องนี้สอนอะไรเรา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการหลงตัวเอง คิดว่ายิ่งใหญ่เหนือใครๆนั้น อาจนำมาซึ่งความล้มเหลวในภายหลังได้ <laughs> นี่เป็นข้อคิดจากนิทานอีสปนะลูก นะคะหนูนึกหนูลองดูภาพที่เขาประกอบนะลูกนะเวลาเราเดินหันหลังให้ดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะแสงอาทิตย์เนี่ยก็จะส่องผ่านเรามาแล้วตัวเราบังแสงอาทิตย์อยู่มันก็จะเกิดเป็นเงาทอดยาวจริงไหมลูก คราวนี้ตอนสุนัขจิ้งจอกมาเจอกับเสือเนี่ยเสือเดินหันหน้ามาหาสุนัขจิ้งจอกเพราะฉะนั้นเงาของเสือก็จะอยู่ด้านหลังของเสือสุนัขจิ้งจอกก็เลยไม่เห็นเงาของเสือจริงไหมลูก เขาก็เลยเห็นแค่เงาตัวเอง กับตัวเสือแล้วเขาก็เปรียบเทียบกันแค่ตรงนั้นเขาเปรียบเทียบ ความเป็นจริงคือเสือที่เป็นเสือจริงๆกับเงาตัวเองซึ่งไม่ใช่ของจริงไงลูก ถูกไหมคะเพราะนั้นเขาก็เลยหลงเชื่อไปว่าสิ่งที่ สิ่งที่ไม่ใช่เรื่องจริงคือเงานั่นน่ะเป็นแค่ภาพมายาตรงนั้นนะลูกที่แลดูเหมือนใหญ่แต่จริงๆมันไม่ได้ใหญ่ตามนั้นใช่ไหมคะ ก็เลยเป็นเหตุให้เขาเกิดความพยองนะคะนึกว่าตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่นะลูกนะโดยที่ลืมมองว่าตัวเองเนี่ย ยังตัวเล็กอยู่เลยไม่ได้ตัวใหญ่เท่าเสือนะคะ นะลูกนะนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้ว่าเวลาเราจะทำอะไรนะคะเราก็ต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนนะคะลูกว่าตัวเรา ในสภาพความเป็นจริงเป็นยังไง คือยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าเราจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ หรือว่าเราจะเป็นคนที่ตัวเล็ก นะคะเราก็จะ ไม่ไม่ควรที่จะมีนิสัยโอ้อวดนะลูกนะนะคะยังไงก็เราก็เห็นทุกๆคนเป็นเพื่อนกันหมดนะคะ อืม โอเควันนี้ก็ จบนิทานอีสปเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับเงานะคะ อ่าเครดิตนี่นะนกหามาจาก เว็บ Nitan Story นะคะเป็นศูนย์รวมนิทานเรื่องสั้นแล้วก็มีภาพประกอบสวยๆให้หนูๆดูนะคะท่านใดสนใจก็เข้ามาอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ บ๊ายบายฝันดีนะคะ